นพพล เหลืองทองนาราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยจังหวัดพิษณุโลกคนเมืองสองแควครับท่านครับ ผมเองจะขอใช้เวลาสักครู่นะครับก็ไม่นานนักครับพอดีว่ามันมีในส่วนนะครับที่ลักษณะคล้ายคลึงกับท่านสสที่เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือในเรื่องของโครงการคนละครึ่งที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบโดยเฉพาะในเรื่องของอัตราภาษีในเรื่องของภาษีนะครับที่เกิดขึ้นนะครับทำให้หลายคนเนี่ย ถ้าต้องใช้คำว่าเข็ดขยาดเนี่ยได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมีการเสียภาษีมากมายอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะบทเรียนนี้เนี่ยนะครับผมเองอยากให้ ผู้ที่ศึกษาเนี่ยนะครับได้รวบรวมแล้วก็ได้ส่งแล้วก็เน้นย้ำว่าควรจะต้องหาทางแก้ไขต่อไปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในมาตรการในเหตุการณ์แบบอย่างนี้นะครับเหตุการณ์ของโควิดเนี่ยนะครับที่ มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยแล้วก็มีโครงการลักษณะของคนละครึ่งเนี่ยนะครับอัตราภาษีเนี่ยผมเองผมไม่อยากให้เป็นอัตราภาษีในลักษณะที่เหมือนกับอัตราปกตินะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในการขายของช่วงนี้อย่าลืมนะครับว่าเราคนไทยเนี่ยนะครับคนไทยเรามีจิตใจที่ดีนะครับเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแล้วในการขายของผมเห็นแล้วจากแถวบ้านผมเนี่ยแถวพรหมพิรามแถวพิโลกเนี่ยนะครับเวลาร้านขายก๋วยเตี๋ยวเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าราคาที่ขายเนี่ยเท่าเดิมครับแต่ว่าปริมาณที่เขาให้นั่นคือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับความที่มีจิตใจเอื้ออารีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันต่อเพื่อนบ้านด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยนะครับก็อยากให้ถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยแต่ผมเองไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับผมก็อยากจะฝากให้ท่านผู้ที่ศึกษาเนี่ยนะครับได้เขียนเข้าไปด้วยว่าในการคำนวณอัตราภาษีเนี่ยนะครับ สำหรับกรณีนี้ถ้าจะเก็บเนี่ยก็ควรจะเป็นอัตราภาษีที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะครับท่านครับผมเองเห็นในการเบิกจ่ายของท่านนะครับที่ตามมาตรการเงินกู้500,000 ล้านเนี่ยนะครับรวมแล้วเนี่ยมันมีอยู่3แผนงานนะครับแต่ว่าทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ยังมีเงินที่ยังไม่ได้เบิกอีกจนถึงณวันนี้เนี่ยนะครับอีกประมาณ 26,000 กว่าล้านนะครับใน 26,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับในแผน มันจะขาดไปในแผนงานแรกเนี่ยมากที่สุดคือเกือบ 20,000 ล้านนะครับ ผมเองก็ติดใจเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้เสียเวลาในสภาแต่สิ่งที่ผมอยากจะสอบถามมากที่สุดคือในเรื่องของการที่ ช่วยภาคเกษตรเพราะว่าในสิ่งที่ช่วยภาคเกษตรเนี่ยผลปรากฏว่าในคะแนนที่ท่านประเมินมาเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ต่ำมากนะครับ หลายอย่างเนี่ยนะครับได้ A หมดเลยนะครับจะมีในส่วนของแผนงานที่เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะได้ผลคะแนนเนี่ยที่ต่ำเลยนะครับกับโครงการรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจนะครับ SME เนี่ยนะครับซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายเยอะมาก ท่านครับ ผมหาไม่เจอนะครับ ในผลการศึกษาเนี่ยนะครับผมเองก็อยากจะให้ท่านเนี่ยได้ช่วยตอบด้วยว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงในส่วนของ ที่ผ่านทาง SME เนี่ยที่จะช่วยลูกจ้างทั้งหลายเนี่ยนะครับทำไมมันถึง ต่ำกว่าเป้าหมายไปเยอะมากขนาดนั้นนะครับแล้วโดยเฉพาะภาคเกษตรเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยภาคเกษตรเนี่ย พวกเราก็รู้กันดีอยู่ว่าพี่น้องในภาคเกษตรกรนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้มี อะไรมา support เลยนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้มีถึงถ้าเขาไม่ได้ทำเกษตรเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่มีแหล่งรายได้อื่นเลยแต่เขาก็ต้องกินต้องใช้เหมือนอย่างทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในโครงการที่ออกมาเนี่ยนะครับมันมีหลายอย่างบอกว่ายกเลิก ไอ้คำว่ายกเลิกเนี่ยผมใจหายมากนะครับทั้งที่ข้อมูลเรื่องเกษตรเนี่ยนะครับของพี่น้องทางการเกษตรเนี่ยน่าจะมีการครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ทำไม สิ่งที่เสนอลงไปเนี่ยให้กับ ที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยกลับเป็นว่า มันโดนยกเลิกนะครับผมเองผมอยากจะขอให้ท่านช่วยอธิบายด้วยนะครับผมเองมีเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ เชิญท่านผู้ชี้แจงครับ